สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาดูวลีหรือว่าคำพูด แบบภาษาเซลล์กันบ้างนะครับ เอาไว้ใช้บ่อยๆ มันจะทำให้การคุยกับลูกค้าเนี่ยมันคล่องขึ้น นะครับ เป็นศัพท์พิมพ์นิยมเลยก็ว่าได้นะ ผมคิดว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีทักษะการพูดที่ดีนะครับ ก็ คุณคงเคยได้ยินพวกนักขายมืออาชีพบ่อยๆด้วยนะครับคำที่ผมจะบอกนี้ อันแรกนะครับก็คือคำว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ นะครับ มีอะไรให้ช่วยไหม ให้ผมช่วยเหลือด้านอะไรนะครับ เป็นที่ปรึกษาหรือว่าช่วยแนะนำอย่างเงี้ย ให้เปลี่ยนจากการบอกว่าจะขายนะครับ ผมมาขายลูกค้านะ ผมมานำเสนอขายนำอะไรอย่างเงี้ย ไอ้คำว่าขายขายขายเนี่ย ลบออกไปเลยจะดีกว่านะครับ เปลี่ยนจากคำว่าขายมาเป็นช่วย เห็นไหมพอเราแบบเสนอตัวลูกค้าเนี่ย ลองนึกถึงเซลล์มืออาชีพนะ อย่างเซลล์ขาย iPhone อย่างเงี้ย คุณเข้าไปที่ iStudio อ่ะ เซลล์เขาก็จะถามเลยว่ามีอะไรให้เราช่วยไหม เขาไม่ได้มาขายเลยนะครับ เขาไม่ได้มาแบบเออ iPhone นี่ราคาพิเศษครับพี่นู่นนี่นั่น มีอะไรให้ผมช่วยแนะนำไหมครับ มีอะไรให้ผมช่วยเป็นที่ปรึกษาไหมครับ มีอะไรให้ผมแบบพอจะให้ความรู้ไหมครับ อย่างเงี้ย เปลี่ยนจากคำว่าขายมาเป็นช่วยนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นภาษาเซลล์ลำดับแรกสุดเลยก็ว่าได้นะครับ เวลาไปแนะนำตัวลูกค้าเนี่ย เอาไว้ใช้บ่อยๆนะครับ ให้มันคล่องปากนะ อันที่สองครับ ก็คือคำว่าขอบคุณกับยินดีนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ แทบจะทุกกิจกรรมเลยก็ว่าได้ ขอบคุณคุณลูกค้านะครับสำหรับเวลาที่เลือกเรานะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ให้โอกาสในการนัดหมาย ขอบคุณนะครับที่เลือกใช้บริการเรานะครับ หรือว่ายินดีอย่างเงี้ย ยินดีให้บริการครับ ลูกค้าขอความช่วยเหลืออะไร ลูกค้าขอให้ทำใบเสนอราคาให้หน่อย คุณก็พูดว่ายินดีครับ เดี๋ยวผมแบบจัดการตรงนี้ให้เลยนะครับ อันนี้เป็นคำที่จะต้องพูดให้ติดปากอยู่แล้วนะครับคำว่าขอบคุณกับยินดีเนี่ยมันเป็นการให้เกียรติแล้วก็เป็นคำที่สุภาพมากนะครับ สากลโลกใช้กันนะครับ อย่างที่สามครับก็คือ ผมจะเคลียร์เวลาให้ลูกค้านะครับคำนี้เนี่ยเวลาลูกค้าขอนัดหมายหรือว่าอะไรใด ๆ ก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากได้นัดแบบเร็วๆเนี่ย ให้คุณพูดไปก่อนเลยว่าจริงๆผมยุ่งมากอ่านึกออกไหม อย่างการบอกว่าเราเนี่ยมีนัดหมายที่ค่อนข้างแน่นนะ แต่เรายินดีที่จะเคลียร์ให้ลูกค้า นะครับ เคลียร์สล็อต เคลียร์ตารางเพื่อให้ลูกค้าได้เจอเรา อันนี้มันเป็นมุกง่ายๆนะครับ จริงๆสมมติว่าอาทิตย์หน้า คือมันไม่ได้ตอแหลนะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย เขาเป็นคนสำคัญน่ะ อย่างเช่นอาทิตย์หน้าเราว่างใช่ป่ะ เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าว่างครับ โอ้พรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเนี่ยเวลาไหนก็ได้ อ่ะลองเปลี่ยนจากว่างครับเนี่ยมาเป็นแบบ โอ้อาทิตย์หน้าเนี่ยสล็อตผมค่อนข้างแน่นครับ แต่ถ้า ลูกค้าคนสำคัญอย่างเงี้ยเห็นไหมเพิ่มคำว่าคนสำคัญ เดี๋ยวผมเคลียร์ตารางเคลียร์สล็อตให้เลยครับ แล้วก็จะได้แบบนัดเจอลูกค้าได้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าสะดวกเวลาไหนรีบบอกผมเลยเห็นไหมมันจะทำให้คนฟังรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอะสำคัญว่ะ เขาเนี่ยอยากที่จะแบบคุยกับเซลล์คนเนี้ยเพราะว่าคนนี้เคลียร์ตารางให้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคำที่น่าใช้เนาะต่อมาครับอย่างที่สี่ครับก็คือเรื่อง ขอบคุณมากนะครับสำหรับการเลือกพิจารณาเรานะครับ การพิจารณาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมีเรื่องของขั้นตอนหรือเวลาอะไรมากมายเนาะคุณควรจะขอบคุณเสมอนะครับ ทีนี้มันจะมีขอบคุณอีกช็อตนึงครับ ก็คือขอบคุณตอนที่แพ้เนี่ยแหละนะ อันนี้เนี่ยพยายามกล่าวขอบคุณนะครับที่ให้เวลาเรานะครับ ที่ให้โอกาสเราในการนำเสนออย่างเงี้ยแล้วก็ได้มีโอกาสในการเลือกพิจารณาเรานะครับ แล้วก็จะได้สอบถามนะว่าแบบเรามีความผิดพลาดตรงไหนอย่างเงี้ยเรามีอะไรที่ต้องปรับปรุงไหมหรือทำไมถึงแบบเป็นเหตุผลที่ไม่ได้พิจารณาเราอย่างเงี้ยอันเนี้ยบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยยินดีที่จะบอกเราอยู่แล้วนะครับ ต่อมาครับเรื่องข้อโต้แย้งอ่านี่ภาษาเซลล์เลยนะอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับข้อโต้แย้งเนี่ยให้ทำแบบนี้ ผมเข้าใจดีครับถึงความรู้สึกของลูกค้าอ่าผมเข้าใจความรู้สึกของลูกค้าดี ถ้าผมเป็นลูกค้าเนี่ยผมก็รู้สึกแบบเดียวกัน การพูดแบบเนี้ยมันคือการเอาใจเขาไปใส่ใจเรานึกออกไหมคือเป็นเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยลูกค้ารู้สึกว่าอะไรก็ได้อะข้อโต้แย้งทุกอย่างอะอย่างเช่นลูกค้าบอกแพงไปใช่ไหมผมก็เข้าใจดีครับ ลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าแพง แต่เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวผมอธิบายคุณสมบัติให้ครบถ้วนอย่างเงี้ย ผมเข้าใจดีครับว่าลูกค้าเนี่ยมีคู่เทียบหรือว่ามีเจ้าประจำอยู่แล้ว ลูกค้าอาจจะรู้สึกแบบทำไมต้องซื้อผมนะครับ ผมเข้าใจมากเลย เพราะว่าผมยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองกับลูกค้าขอโอกาสผมได้ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยเออผมเข้าใจดีครับเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ว่าจะข้อโต้แย้งใดๆก็ตามนะครับ ให้พูดออกตัวเขาเรียกออกตัวก่อนเสมอเลยนะครับ ออกตัวไปเลยนะครับ ว่าแบบผมเข้าใจดีนะ มันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเออเฮ้ยเราเนี่ยอยู่ข้างเดียวกับเขานะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ อย่างที่ห้าเนี่ยก็คือไอ้คำว่าอยู่ข้างเดียวกันกับลูกค้าเนี่ย ผมเป็นทีมเดียวกับลูกค้านึกออกไหมสมมติว่าเราไปนำเสนองานแบบ B2B อย่างเงี้ยแล้วมันจะต้องไปเจอระดับผู้มีอำนาจตัดสินใจอ่ะอันเนี้ยเราก็สามารถพูดได้ คุณลูกค้าครับ ผมอยู่ข้างเดียวเราทีมเดียวกันเดี๋ยวผมเตรียมสไลด์ present อะไรให้พร้อมแล้วเดี๋ยวเวลาไปนำเสนอผู้ใหญ่เนี่ย จะได้ไม่มีปัญหาติดขัดเห็นปะมันจะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย คนที่เป็นระดับ manager อย่างเงี้ยหรือคนที่จะต้องแบบส่งเรื่องต่อไปให้เราอ่ะเขาก็อยากที่จะดันต่อให้เพราะว่าเราอยู่ทีมเดียวกันอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าเป็นอะไรที่โดดเดี่ยวนะครับซึ่งเรื่องเนี้ยเอาไว้ใช้เวลาแบบเวลามันมีแบบ มีปัญหาเรื่องโปรโมชั่นสมมุตินะโปรโมชั่นหรือว่างาน service เนี่ยให้ทำงี้ คือมันจะมีหลายเคสมากที่นักขายเนี่ยมองว่ามันเป็นนโยบายบริษัทอ่าเคยเจอไหม อันนี้มันเป็นนโยบายบริษัทครับผมต้องขอปฏิเสธ คือมันก็ฟังดูแบบเฮ้ยก็บริษัทบอกมาว่ามันไม่มีส่วนลดหรือหมดเขตแล้วอะนึกภาพไหม คือคุณพูดคำนี้เมื่อไหร่นะแบบเอ้ยคุณลูกค้าครับต้องเสียใจด้วยจริงๆเพราะว่ามันเป็นนโยบายของบริษัทครับผมไม่สามารถช่วยอะไรได้คือคุณพูดแบบเนี้ย ในมุมเซลล์แม่งเหมือนง่ายนะเหมือนแบบเฮ้ยก็ ก็ก็กูก็นายสั่งมาให้ทำไงวะแต่วิธีเนี้ยมันทำให้คุณเนี่ยถีบลูกค้าไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคำเนี้ยถีบลูกค้าหมายความว่า คือมึงอ่ะ ไม่ได้ช่วยกูเลยบริษัทว่าไงมึงไม่ได้เป็นเพื่อนกูเห็นไหมมันก็สืบเนื่องมาจากไอ้คำว่า คุณไม่ได้เป็นพวกเดียวกับเขาอะ วิธีที่ดีกว่านะครับให้พูดตามนี้ คุณลูกค้าครับเดี๋ยวผมเนี่ย ขออยู่ทีมเดียวกับลูกค้าแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไป fight อย่างเงี้ยเออไป fight นะก็ต่อเลยคำนี้จะไป fight ไป fight กับทางบริษัทให้ว่าแบบพอจะปรับนโยบายหรือพอจะอะไรได้ไหมผมเข้าใจความรู้สึกของลูกค้าดีครับเห็นไหมมันก็ใช้ได้หลายคำแต่ที่ผมพูดเมื่อกี้ผมเข้าใจดีว่าความรู้สึกของลูกค้าเป็นยังไงเราทีมเดียวกันครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอไป fight นะครับว่านโยบายตรงเนี้ยสามารถที่จะ แบบยืดหยุ่นอะไรได้ไหมคือคุณต้องเข้าใจว่าประเทศเอเชียเนี่ยประเทศไทยด้วยมันเป็นประเทศเป็นร้อยปีแล้วอ่ะมันเป็นสังคมแห่งการหยวนหยวนน่ะเข้าใจคำนี้ปะ สังคมแห่งการแบบเฮ้ยมันก็ห้ามมันตึงตามนโยบายแบบพวกฝรั่งอ่ะมันไม่ไม่ค่อย work นะนี่บอกตรงคนไทยไม่ชอบนะ อะไรที่แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามกฎมันว่างี้ว่างั้นคือเป็นเป็นประเทศแห่งความอลุ่มอล่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นเซลล์ที่เข้าใจเรื่องเนี้ยคุณจะมีภาษาเซลล์ที่ดีนึกออกไหมไม่ได้ทำให้ลูกค้ารู้สึกแบบเอาไอ้ห่ามึงแม่งตอนเอาตังค์นี่มึงแบบโอ้อย่างงู้นอย่างงี้แต่พอมึงบอกบริษัทไม่ให้แล้วมึง act เลยเข้าใจเข้าใจ feel ปะ เออเราก็แบบเฮ้ยเออเดี๋ยวขอไป fight ครับทีเนี้ยต่อให้ผลลัพธ์มันไม่ได้อะไม่เป็นไรเนี่ยผลลัพธ์ไม่ได้ก็ ก็ มาบอกลูกค้าว่าผมไป fight อย่างเต็มที่แล้วครับอ่ามึงก็ตีหน้าเศร้าไปดิผมไป fight มาแล้วครับต้องขอ อภัยจริงๆที่แบบ เรื่องของนโยบายเนี่ย อันเนี้ยคือผมเต็มที่แล้วครับ อย่างเงี้ยก็ ต้องขอโทษจริงๆอย่างเงี้ยก็ก็บอกไปว่ามันกู fight มาแล้วแต่กูกูทำไม่ได้เออ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเขาจะไม่ได้มองว่าคุณแม่งแบบเป็นศัตรูเลยนะเขาจะมองว่าคุณแม่งไฟท์คุณเป็นพวกเดียวกับเขาอะ เขาก็จะมองว่าบริษัทเราอ่ะก็คือเออคู่ตรงข้ามก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันทำให้รักษาความสัมพันธ์ได้ แล้วลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เข้าใจเองนึกออกไหมเพราะว่าคุณก็คือเซลล์อ่ะคุณจะไปทำอะไรได้วะคุณไม่เป็นเจ้าของบริษัทนึกออกไหม ถ้าลูกค้าเข้าใจแบบเนี้ย เวลาขายอ่ะอันเนี้ยบอกเลยว่าเขายินดีที่จะซื้อเรานะเห็นไหมมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ละ มันไม่ใช่เรื่องแบบเฮ้ยแบบอะไรอ่ะคืออ้างนโยบายอ้างนโยบายหรือเอาแต่ผลประโยชน์นะครับนะอันนี้คำนี้แบบใช้ติดปากเลยนะแบบเลี่ยงนะครับเลี่ยงด้วยอ่ะภาษาเซลล์เลี่ยงที่จะไม่พูดว่าแบบเฮ้ยเป็นนโยบายบริษัทครับมันมาแบบเนี้ยครับผมทำไงได้ครับไอ้ห่ามึงเปลี่ยนคำพูดนิดเดียวบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมไป fight ให้ครับต่อให้รู้อยู่แล้ว fight ไม่ได้อะแต่เออให้มันดูแบบคืออยู่ข้างเดียวกับลูกค้าเนี่ยอ่ะต่อมาเนี่ยกับไอ้คำว่า fight เนี่ยแหละเออเดี๋ยวผมไปช่วยคุยให้เดี๋ยวผมไปเจรจาให้เดี๋ยวผมไป fight ให้อ่ะเช่นอย่างเรื่องส่วนลดอ่ะอย่างถ้าเราเป็นเซลล์ใช่ไหมนายเราอ่ะอนุมัติได้เรื่องส่วนลดเนี่ยลูกค้าแม่งบี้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 อ่ะเราตัดสินใจไม่ได้ใช่ปะเราก็ต้องบอกประมาณว่าคุณลูกค้าครับเราพวกเดียวกันเดี๋ยวผมไป fight ราคากับบอสให้ เห็นไหมเออมันก็เป็นอะไรที่แบบ คือลูกค้าจะโอเคมากอ่ะเนี่ยมันเป็นแค่แค่คำพูดมันไม่ได้เรื่องแหลนะมันเป็นแค่แบบการเปลี่ยนคำพูดบางอย่างอ่ะให้มันดูแบบเออดูเป็นในฝั่งลูกค้าเข้าใจลูกค้าแล้วก็ดูมืออาชีพนึกออกไหมครับอ่ะต่อมานะครับก็คือคำว่า ขออนุญาต อันเนี้ยคือไม่ได้บอกว่าให้พูดนะ ไม่ต้องใช้คำว่าขออนุญาตไปทั้งหมด มันพร่ำเพรื่อแล้วมันรู้สึกเขาเรียกสถานะจำไว้นะ ขอประทานโทษครับ พูดสั้นๆก็ได้ขอโทษครับคือคุณไม่ได้แบบไอ้ห่าแบบ ตัวแม่งเท่ามดคือคุณคือนักธุรกิจ ขออนุญาตเนี่ยมันอารมณ์แบบคุณไปขออาจารย์ออกไปฉี่อ่ะหรือขอพ่อขอแม่เนี่ยอ่าพ่อแม่คุณเนี่ยคุณยังพูดว่าขออนุญาตเนี่ย เออคือคือเขาไม่ได้แบบเฮ้ยเป็นเจ้านายใหญ่เป็นแบบอะไรที่แม่งแบบ อยู่คนละชั้นนึกออกไหมถ้าคุณอยากเป็นเซลล์สถานะสูงอ่ะลองลองเลี่ยงนะผมก็ไม่ได้บอกนะว่าโหมันไม่ดีนะมันก็มันก็มันก็ฟังดูสุภาพแหละแต่ว่ามันทำให้สถานะเราต่ำ ขอได้ไหมครับ ขออนุญาต อีเมลลูกค้าได้ไหมครับคือกับอีแค่อีเมลเนี่ย ขออนุญาตเลยเหรอวะเข้าใจปะเฮ้ยมันไม่มันคือไม่ได้แบบบอกว่ามันไม่ดีนะแต่แบบ คือถ้าสถานะเนี่ยเออผมรบกวนอีเมลได้ไหมครับ เห็นไหมฟังแค่นี้มันมันดูโอเคขออนุญาตขออีเมลลูกค้าได้ไหมครับ นอกจากคำมันจะเยินเยอะเนี่ยจริงๆไอ้คำที่สุภาพเกินเหตุเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยคุณทำธุรกิจนะครับเป็นเซลล์เนี่ยไม่ได้แบบเป็นนักตื้อไม่ใช่นะแต่ว่ามันคือการทำธุรกิจกับลูกค้าแล้วก็ ทำให้สถานะเรามันเท่าเทียมกันคือทำทำทำไมมันถึงดีนะคือผมอยากให้ลูกค้าให้เกียรติคุณเนี่ยไอมาจากความเป็นมืออาชีพมากกว่าความเป็นมืออาชีพอย่างแก่นแท้ของเซลล์จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ปากลมปากแบบนี้นะมันเป็นเรื่องของสินค้าด้วยอ่ะมันเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือนึกออกไหมมันเป็นเรื่องหลักฐานมันเป็นเรื่องแบบ เรื่องอะไรอะการพิสูจน์อย่างเงี้ย คุณเคยเห็นช่างซ่อมรถแม่งมาถามคุณไหมอะไอ้ช่องช่างเก่งๆเนี่ยนะว่าขออนุญาตซ่อมรถคุณลูกค้าครับนึกออกไหมคือคุณไม่ได้ต้องการความสุภาพเว้ยคุณต้องการงานฝีมือ เออไอ้สุภาพก็ดีแต่มันเกินเหตุอ่ะมันก็เข้าใจปะคุณต้องการงานฝีมือ คุณต้องการว่าแบบเฮ้ยสาเหตุมันตรงไหนมันซ่อมแล้วมันจบไหมคือเข้าใจปะยิ่งถ้าเซลล์แนวแนวแบบ อะไรอ่ะ ถ้าอยู่ในวงการที่มันมืออาชีพจัดๆอ่ะมันไม่ต้องพินอบพิเทามาก แต่ผมเข้าใจนะบางวงการอย่างแบบราชการเนี่ยเออบางที่เนี่ย คือพี่นอบพี่เทาอ่ะมันก็เหมาะกับบางวงการอ่ะอย่างพวกราชการอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มันก็ไม่แย่คือก็เข้าใจนะแต่ถ้าวงการมืออาชีพแบบมันไม่มานั่งถามหรอกว่าแบบเฮ้ยคือคุณแบบต้องขออนุญาตไปซะทุกเรื่องอ่ะเอาฝีมือก่อนเข้าใจไหมอันนี้คือแก่นแท้ของเรื่องการขายนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเรื่องคำพูดที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะอันนี้ผมก็ยกมาหลายๆเคสนะครับ ซึ่งมันมีอีกเยอะแหละ แต่เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะทำยาวๆให้ แล้วก็แบบลองเอาไปใช้กันดูนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยนอกจากดูเป็นมืออาชีพแล้วอ่ะยังรักษาเขาเรียกสถานะนะ สถานะหรือคุณค่าเนี่ยเข้าใจว่าคุณค่าสูงปะคือถ้าคุณไม่อยากเป็นเซลล์แบบโอ้โหกูต้องแบบมาตื้อมาก้มหัวมา คุณต้องทำแบบเนี้ยนะครับ แล้วมันดีกว่าแน่ระยะยาวอ่ะ คุณเคยเห็นนักธุรกิจชั้นนำมันคือก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าเออถ้าแบบไปการขายอะไรทั่วๆไปอ่ะมันไม่ได้ต้องขนาดนั้นนะครับ มันไม่น่าเชื่อถือเอาตรงๆนะนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากจะถามเนี่ยเกี่ยวกับการพูดจาภาษาเซลล์เนาะเดี๋ยวผมจะลองทำคลิปแล้วก็เพิ่มไปในคอร์สนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ทักมาได้เลยนะครับพบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่นะครับวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ